ฮึบ ยักษ์ไหม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชร และการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเกม Pets Go นะครับผมอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับผมอัปเดตที่ สิบห้า นะครับตอนแรกคลิปนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะ แต่พอดีว่ามีคนมาคอมเมนต์นะครับผมพี่เล่นอัปเดตใหม่เกม Pets Go หน่อยครับ คนหนึ่ง โอเค มีคนหนึ่งก็แสดงว่ายังอยากมีคนดูอยู่นะครับแล้วก็ในคลิปเนี่ยมีคนกดไลค์ถึง สี่สิบหก คนเลยนะ รู้สึกว่าผมจะขอไปแค่ ยี่สิบสอง หรือ สามสิบสาม ไลค์นี่แหละนะครับก็เกินเป้านะครับผมอาจจะลงช้าหน่อย แต่ก็ยังลงให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับเกม Pets Go นะครับผมต้องบอกก่อนว่าอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดต tycoon อันเก่าต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเมือง tycoon กันก่อนนะครับอ่ะไปนี่นะผมเมือง tycoon นะครับอัปเดตต่อนะครับเอ้าโหลดโหลดอะไรอ่ะอ๋อนึกว่าโหลดไททานิก <laughs> เห็นนานขนาดนี้ได้อะไรเอ่ย ปั๊บไล่หนึ่งล้านนะครับ Glitch Immortals อ่านถูกป่าวะน่าจะถูกนะครับอ่าโอเคเนี่ยครับก็จะมีอัปเกรดตรงนี้เนี่ยเพิ่มนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า Rebirth นะครับก่อนจะไปเล่นเต็มๆเนี่ยเราไปดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างในอัปเดตนี้นะครับผมนี่นะครับผม Titanic Factory นะครับผมอัปเดตที่แล้วเนี่ยเล่น tycoon นะครับจะได้ยักษ์อัปเดตนี้เล่น tycoon มีโอกาสได้ไททานิกนี่ครับผมก็จะเป็นอีเวนต์นะครับ Titanic Factory นะครับเป็นโรงงานไททานิกนั่นเองนะครับการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับผมไปยืนอยู่ตรงไข่ตรงนี้นะครับมันจะมีโอกาสสุ่มได้ไททานิกนะครับก็ก็แค่มีโอกาสแหละ <laughs> แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับจะมีปุ่ม Rebirth นะครับผม Rebirth เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของอ่าเหรียญเยอะขึ้นนะครับได้ของเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าได้อะไรบ้าง นะครับเนี่ย Titanic Egg นะครับก็เปิดมาสามวันแล้วผมก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะยักษ์สักตัวก็ก็ไม่มี นะครับยักษ์ใหม่นะครับเหมือนจะเอ้ยไม่ใช่ไททานิกใหม่นะครับเหมือนจะเป็น Storm Agony นะครับผมนี่ ข้างในนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะ drop เหรียญออกมาให้เราได้เก็บ นะครับนี่นี่ประมาณนี้เลยนะครับ Titanic Storm Agony เหมือนว่าจะ ขี่ได้นะแต่ไม่รู้ว่าบินได้หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะบินไม่ได้นะถ้าบินได้มันน่าจะโชว์แล้ว หนึ่งในหนึ่งแสนล้านเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นยักษ์ใหม่นะครับ Huge Red Fluffy นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวเก่าแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคลิปที่แล้วนะครับหนึ่ง พันล้านนะครับผม Huge Red Fluffy หนึ่ง บี นั่นแหละนะครับแล้วก็จะมี alien pet ใหม่นะครับจำนวนเก้าตัว นะครับผมนี่เลยประมาณนี้ ตัวพวกนี้ก็ก็คือตัวเกลือแหละครับตัวพวกนี้ เนี่ยตรงนี้ก็จะมี chance egg นะครับผมสามารถเอาของที่มัน drop เนี่ยไปใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นนะตรงนี้ นี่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 หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของเครื่องอ่า chance token นะครับประมาณนี้เลยนะครับจะมี สาม อย่างนะที่เราได้ใส่นะครับก็จะมีเป็นเพิ่มโอกาสได้ไททานิกนะครับเพิ่มหิวเพิ่มโชคนะครับผมในไข่ปกตินะครับผมอันนี้ก็เป็น Factory Boost นะครับผมกดใช้ไปแล้วนะครับได้มาใน Forever Pack นะครับผมก็จะเพิ่มส่วนของเงินเพิ่มโชคนะครับผมเพิ่มการสุ่มเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Rebirth นะครับผม Rebirth เนี่ยเหมือนจะได้ Tech Gift ด้วยนะครับนี่นี่นี่ก็จะเพิ่มประมาณนี้นะครับผมเพิ่ม Luck Boost Tech Gift นะครับแล้วก็ Coin Boost นะครับอันนี้ก็จะเป็น Leaderboard นะครับข้ามเลยแล้วกันครับ Factory Upgrade นะครับผมมีอัปเกรดขึ้นมานะครับผมก็จะมีส่วนของ Titanic Egg นะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เพิ่มโชคในการสุ่มยักษ์นะครับเพิ่มเงินเพิ่มเหรียญนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับ Alien Forever Pack นะครับก็มีโอกาสได้ยักษ์ไททานิกเหมือนเดิมนะครับแต่เราก็คงไม่ได้หรอกไม่ใช่เราผมผมคงไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับไปในเกมกันดีกว่า กลับเข้ามาในเกมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะ rebirth ได้นะครับเดี๋ยวจะขอซื้อไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะ rebirth ให้ทุกคนดูปึ๊บซื้อนี่ก่อนแป๊บหนึ่งโอเค chance egg ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่านะตรงนี้แต่คิดว่าไม่น่าหายนะครับ rebirth เลยดีกว่าเนี่ยครับ rebirth เลยผมเป็น rebirth สองแล้วนะครับผม rebirth ไปแล้วรอบหนึ่งไปปุ๊บอ่ากลับมาแล้วตรงนี้ก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะผมก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับได้เหรียญเพิ่มขึ้นอ่าไม่ได้แล้วนะครับต้องเก็บใหม่อ่ะเกมไทคูนนะครับต้องเก็บใหม่นะครับไอเหรียญตรงนี้มันหายปะอ่าไม่หายนะครับอยู่ครบนะครับอยู่ครบต้องเล่นใหม่ครับเล่นใหม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิด Hype Egg กันดีกว่านี่ครับผมมีหนึ่งฟองนะครับรอบนี้แล้วก็เหมือนจะได้นี่มานะครับ Tech Gift Bag นะครับเปิดนี่ได้เลยอันนี้หมดแล้ว <laughs> เกลือจัดเอามา Hype Egg ลุยปับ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 ฮึบยักษ์ไหมเหมือนจะไม่ใช่นะเร็วขนาดนี้เรียบร้อยครับ Diamond Dog Diamond Dog ครับทุกคนหมาเพชรเกลือแล้วเอาง่ายๆถ้าทุกคนอยากรู้ว่าในส่วนของเวลาได้ยักษ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะเผื่อแบบทุกคนเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับแล้วไม่รู้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตอนได้ยักษ์เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันนานแบบไหนนะครับเฮ้ยอันนี้คูณหนึ่งพันเลยเหรอเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเหลือได้แอนิเมชันไม่ได้วะไม่ได้ครับนี่ครับเดี๋ยวพามาดูนะครับตอนผมได้ยักษ์หมาเนี่ยแต่ว่ายักษ์หมาผมขายไปแล้วนะ <laughs> ต้องการเพชรนะครับปุ๊บนี่ครับแอนิเมชันมันจะแปลกๆมันจะนานนะเห็นไหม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 มันช็อตหลายรอบเห็นไหมมันจะนานครับถ้านานสรุปไปเลยครับมันคือยักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแอนิเมชันการได้ยักษ์นะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ไทคูนกันก่อน อ่ะ กลับมาแล้วนะครับผม เข้ามาดูในห้องนี้ ถ้าทุกคนไม่ได้อัพนะครับผม ตรงนี้เนี่ยต้องมาเก็บเองนะ อย่าลืมทุกคนมาอัพเกรดสายด้วยนะครับ อัพให้ตันไปเลย เนี่ยมันจะมีในส่วนของแม่เหล็กอะอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ่อ อันนี้ อันนี้ auto open max egg นะ อันนี้คือเปิดไข่อัตโนมัติเพียงแค่เราไปยืนนะครับ มันจะมีแบบ เอ่อ เก็บเหรียญเองอะแต่ว่ามัน มันอยู่ไหนเอ่ย เออ สักที่แหละครับ สักที่แหละ สักที่แหละครับ อยู่ในนี้แหละ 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 เออ อาจจะไปดู forever pack กันนะครับ เอ้ย นี่อะไรอะ metal detector ขุดเร็วขึ้นเหรอ คืออะไรอ่ะ ห้าสิบ Robux ไม่มี <laughs> ไม่มี Robux Titanic Pack นะครับ หนึ่งพันสองร้อยได้แล้วบ้างเนี่ย โอ้โห ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก โอเค อันนี้ก็ยังเป็นคูณน้อยอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวถ้าผมได้ยักษ์ได้ไททานิกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวลอง ลอง ลองใส่สักอันดิ เพิ่มมา last for one more hash นะครับ ก็เดี๋ยวสุ่มเลยอ่ะ อันนี้คือหายแล้วใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะหายแล้ว <laughs> ได้รอบเดียวครับ ตามที่มันบอกไปที่ผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมก็มายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้อัพ อืม อืม อัพไป อัพไป ถ้าทุกคนอยากเล่นเกมนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างผมแนะนำ ugphone นะครับผมเป็นแอปจำลองที่โอเคเลยครับ สามารถเล่นที่ไหนก็ได้ครับ เอ เอฟ เค ได้เลย มายืนกดจบง่ายๆ แค่นี้เลยครับเกมผมก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้